อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 76 หลัวเทียนเฉิงหัวเราะเยาะตน แล้วมองฉีเย่พลางกล่าวน้ำเสียงเย็นเยียบว่า ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ซื่อจือ ท่านไม่ต้องการบ่าวแล้วหรือเจ้าคะ ฉีเย่รู้ดีว่าหากครั้งนี้นางไม่จับคุณชายผู้สืบทอดที่มิได้ย่างเหยียบเข้าเรือนปีกข้างฝั่งตะวันตกมาครึ่งปีผู้นี้ให้มั่น เกรงว่าต่อไปคงไม่มีโอกาสแล้ว จึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นางไม่เพียงไม่ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แต่กลับถอดมันออกมาจนหมดภายในพริบตา แล้วยืนมองหลัวเทียนเฉิงทั้งที่เท้าเปล่าเปลือยอยู่เช่นนั้น ซื่อจือ ขอท่านโปรดเมตตาบ่าว แววตาหลัวเทียนเฉิงกลับคืนสู่ความสงบนิ่งอย่างที่สุด เขาเลิกคิ้วขึ้นยิ้ม เช่นนี้ก็ดี ฉีเย่ เจ้าจะทำอันใดก็ทำ ขอเพียงผู้อื่นได้ยินแล้วเข้าใจว่าเราอยู่ด้วยกันก็พอ แต่อย่ามารบกวนข้าเด็ดขาด เขามาที่นี่เป็นครั้งแรกในรอบครึ่งปี คิดว่าราตรีนี้คงมีคนที่เฝ้ารอฟังเรื่องบันเทิงเริงรมย์อยู่ไม่น้อย เขาจะทำให้พวกเขาผิดหวังได้อย่างไร อีกอย่างเขาก็มิอยากให้มีข่าวลืออันใดที่ทำให้ศักดิ์ศรีของคนผู้หนึ่งต้องมัวหมองแพร่กระจายออกไปเช่นกัน ซื่อจือ ฉีเย่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมิยอมตัดใจ หลัวเทียนเฉิงนอนอยู่บนเตียง เอ่ยเสียงราบเรียบ โดยไม่มองฉีเย่แม้เพียงสักนิด ฉีเย่ อย่าได้ลืมจุดจบของซิ่วเฟิงเล่า ข้าคิดมาตลอดว่าเจ้าฉลาดกว่านาง ฉีเย่ตัวสั่นไปหมด ใบหน้าขาวซีดจนคนต้องตกใจ นางเอ่ยออกไปอย่างยากลำบากว่า ซื่อจือ บ่าวทราบแล้วว่าต้องทำเช่นใด ผ่านไปไม่นาน เสียงเล็กใสที่ทำให้วิญญาณคนหลุดลอยของสตรีก็ดังขึ้น หลัวเทียนเฉิงนอนตะแคงอยู่บนเตียง ครั้นได้ยินเสียงนั้น จิตใจก็อดว้าวุ่นขึ้นมามิได้ เขาพยายามบังคับไม่ให้ตนคิด แต่ไม่ทราบเหตุใดถึงไพร่คิดถึงเหตุการณ์คืนนั้นที่ตนลอบเข้าไปหานางขึ้นมาอีก ราตรีดึกสงัด เสียงอันไพเราะของสตรีข้างกายกลับมิได้หยุดเงียบลงสักครา ในค่ำคืนอันแห้งผากนี้ ความจริงกับความทรงจำต่างผสมปนเปกันไปหมด หลัวเทียนเฉิงรู้สึกง่วงงุนยิ่ง ทว่าร่างกายกลับร้อนระอุขึ้นมา เขากอบกุมจุดที่ร้อนเผานั้นไว้ แล้วขยับมันขึ้นลง ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด จึงรู้สึกเย็นวาบที่มือตน ใบหน้าของฉีเย่แสดงถึงความประหม่าทั้งประหลาดใจ แต่หลัวเทียนเฉิงกลับยกมือ เอาเจ้าสิ่งนั้นป้ายเช็ดไปบนผ้าปูเตียง โดยหน้าไม่เปลี่ยนสีแม้แต่น้อย เขาถลึงตาใส่นางเป็นการตักเตือนคราหนึ่ง เจ้าพักผ่อนได้แล้ว นอนเถิด ตลอดราตรีไร้วาจา พริบตาฟ้าก็สว่างโร่เสียแล้ว หลัวเทียนเฉิงค่อยๆลืมตาขึ้น ซื่อจือ ฉีเย่ยืนอยู่ข้างเตียงด้วยสีหน้าลังเล ครั้นเห็นนางสวมอาภรณ์เรียบร้อย หลัวเทียนเฉิงก็พยักหน้าพอใจ แล้วลุกขึ้นนั่ง ซื่อจือ บ่าวปรนนิบัติท่านล้างหน้าเจ้าค่ะ มิต้องแล้ว หลัวเทียนเฉิงสวมอาภรณ์เรียบร้อย ก็มองนางคราหนึ่ง ฉีเย่ เจ้าเป็นคนฉลาด คงรู้ว่าควรต้องทำเช่นใด เจ้าค่ะ ฉีเย่ก้มหน้าต่ำ หลัวเทียนเฉิงก้าวเท้ายาวออกไป พลางเอ่ยทิ้งท้ายเสียงเรียบว่า ต่อไปข้าคงมาที่นี่บ่อยๆ ครั้นเปิดประตูออก สายลมต้นเหมันก็พัดกวาดเข้ามา บรรยากาศงดงามภายในห้องพลันปลิดปลิวตามออกไป เงาของคนผู้นั้นหายไปนานแล้ว ฉีเย่เก็บสายตาตนคืนมา ในใจนั้นทั้งเจ็บปวดทั้งยินดี นางยินดีเพราะตนถูกเลือก นางมิได้ฉวยโอกาสกอดรัดซื่อจือในขณะที่เขานอนอยู่บนเตียงตนอีก เห็นชัดว่าซื่อจือไม่อยากให้ผู้ใดทราบว่าเขามิคิดแตะต้องสตรีในยามนี้ ต่อไปเกรงว่าคงมาหานางแค่เพื่อให้นางช่วยปกปิดเรื่องนี้ เช่นนั้นนางก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นสาวใช้ธงฝังแนวหน้า ไม่แน่ว่าหากต้าไหนในแต่งเข้ามา ซื่อจืออาจจะสงสารและรับนางเป็นอนุภรรยาก็ได้ แต่ที่นางเจ็บปวดก็เพราะหากซื่อจือมิแตะต้องนางตลอดไปเช่นนี้ อนาคตนางจะมีบุตรไว้ข้างกายได้อย่างไรเล่า อนุภรรยาที่ไม่มีบุตรก็ดั่งต้นไม้ไร้ราก นายท่านอาจเอ่ยยกนางให้แก่ผู้อื่น เรื่องนี้พบเห็นอยู่ทั่วไป ฉีเย่ดึงผ้าเช็ดหน้าครุ่นคิดอยู่นาน ในที่สุดก็เผยรอยยิ้มออกมา ซื่อจือมิได้ไร้ความปรารถนาเสียหน่อย ทั้งยังหนุ่มแน่น นางคิดว่าหากต่อไปทำเช่นนี้บ่อยครั้งเข้า จะต้องทนไม่ได้ในสักวัน แต่ที่นางต้องทำคือการอดทนรออย่างใจเย็น แม้ซื่อจือจะมิแตะต้องนาง แต่ก็ยังมาหานาง อย่างไรย่อมดีกว่าสาวใช้ที่ทำได้เพียงจ้องมองเท่านั้น ความรักใคร่ของซื่อจือที่ผู้อื่นมองเห็นนี้มากพอที่จะทำให้ชีวิตของนางผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยดี บ่าวไพร่ทั่วจวนนั้นมีผู้ใดบ้างที่ไม่ประจบผู้สูงกว่า เหยียบย่ำผู้ต่ำต้อย นางดึงผ้าปูที่นอนอันยับยุยี่นั้นขึ้น แล้วอุ้มเดินออกไป โอ๊ะ พี่ฉีเย่ เหตุใดไม่เรียกสาวใช้สกุลหวังเข้าไปเก็บเหล้ายายต้องถือออกมาเอง สาวใช้หลายคนซึ่งพักที่เรือนปีกข้างฝั่งตะวันตกเช่นเดียวกันต่างก็นอนหลับไม่สนิทจึงตื่นขึ้นมาพูดคุยเล่นกันที่ระเบียงทางเดินตั้งแต่เช้าตรู่ทว่าสายตากลับเอาแต่หันไปมองประตูห้องที่เมื่อคืนมีเสียงเล็ดลอดออกมาครั้นเห็นฉีเย่อุ้มผ้าปูเตียงออกมาแต่ละคนก็ริษยาจนตาแดงเมื่อคืนซื่อจือได้ร่วมหลับนอนกับสตรีไร้กฎเกณฑ์ผู้นี้จริงๆด้วย ยามเช้าตรู่เช่นนี้ยังอุ้มผ้าปูเตียงออกมาทิ่มแทงดวงตาพวกนางช่างน่าแค้นเคืองนักฉีเย่ยิ้มเล็กน้อย วันนี้น้องหยวนซานตื่นเช้านักแต่ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าใดข้าก็ถือออกมาเองทุกคราน้องหยวนซานคงไม่เห็นกระมัง ฐานะเช่นพวกนางไม่มีสาวใช้น้อยคอยปรนนิบัติเสื้อผ้าที่สวมใส่ล้วนรอให้สาวใช้สกุลหวังที่เรือนโฮ่วเจ้ามาเก็บไปส่งที่โรงซักผ้าพร้อมกันว่าไปแล้วสาวใช้ธงฝังนั้นสู้ไม่ได้กระทั่งสาวใช้ใหญ่ที่คอยติดตามเจ้านายด้วยซ้ำสาวใช้ใหญ่พวกนั้นยังมีสาวใช้น้อยคอยปรนนิบัติดูแลแต่พวกนางเล่า หากเจ้านายรักใคร่จึงสามารถเชิดหน้าชูตาได้หากมิชมชอบแล้ว ก็สู้ไม่ได้แม้แต่สาวใช้ใหญ่ผู้หนึ่งจริงๆฉีเย่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอีกคราว่านางจะต้องเป็นอนุภรรยาให้ได้ ฮึ พี่ฉีเย่ช่างเป็นผู้ขยันเสียจริง หยวนซานสะบัดผ้าเช็ดหน้าแล้วเบี่ยงกายจากไปส่วนสาวใช้คนอื่นๆแม้จะอิจฉาจนแทบบ้าแต่กลับระมัดระวังกิริยากว่าหยวนซานอยู่บ้างซื่อจือมิได้ย่างกรายเข้ามาที่เรือนปีกข้างฝั่งตะวันตกตั้งนานแล้วคราแรกที่เหยียบเข้ามาก็ตรงไปที่ห้องฉีเย่ทันที เรื่องหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรยังไม่รู้แน่หากฉีเย่ได้รับความรักใคร่จากซื่อจือแล้วกลั่นแกล้งให้พวกนางต้องลำบากเช่นนั้นคงไม่มีแม้แต่ที่จะให้ร้องไห้แล้ว แต่ละคนจึงเอ่ยถามนางสักสองสามคำด้วยใบหน้าฝืนยิ้มก่อนจะปล่อยฉีเย่จากไปหลัวเทียนเฉิงออกจากจวนกัวกงก็ควบม้ามุ่งตรงไปที่วังจางกงจู่ทันทียามนี้อากาศเริ่มหนาวขึ้นมากแล้วทั้งพระอาทิตย์ก็ยังมิโผล่พ้นขอบฟ้าเกล็ดน้ำค้างปกคลุมกีบบุปผาสีขาวที่เกลื่อนเต็มพื้นเขาควบม้าด้วยความรวดเร็วสายลมดุจคมมีดกรีดผ่านใบหน้าหนาวเหน็บเจ็บปวดไปถึงเนื้อ หลัวเทียนเฉิงกลับชินชาเสียแล้วไม่เพียงไม่รู้สึกเหน็บหนาวแต่กลับสดชื่นขึ้นมาแทนด้วยซ้ำเมื่อคืนที่ผ่านมาเขายังรู้สึกเหน็บหนาวกว่าการอาบน้ำเย็นเสียอีกแต่หากคิดให้ละเอียดกลับรู้สึกเหมือนฝันไปอยู่หลายส่วนเสียงฝีเท้าม้าดังกุบกับกระทบกับก้อนหินบนทางลาดยาวเกิดเป็นเสียงกังวานก้องขึ้นถนนชิงเสวี่ยในเวลานี้คึกคักอย่างยิ่งหลัวเทียนเฉิงควบม้ามุ่งหน้าไปด้วยจิตใจเหม่อลอยเสียงร่ำไห้ของสตรีผู้หนึ่งดังลอยมา หลัวเทียนเฉิงจึงมีสติคืนมา ร่างกายเขาตอบสนองเร็วกว่าความคิดเสียอีก มือจึงดึงเชือกบังคับให้ม้าเบี่ยงตัวไปอีกทาง ม้ายกเท้าหน้าขึ้นสูง แล้วร้องฮีออกมาเสียงยาว จมูกใหญ่โตของมันพ่นลมฟึดฟัดออกมา เมื่อประทะเข้ากับไอเย็น จึงกลายเป็นกลุ่มควัน คล้ายมังกรขาวตัวน้อยสองตัว สตรีผู้นั้นนั่งลงกับพื้น เสื้อผ้าสีขาวถูกลากดึง กระชากยับยุ่งไปหมด มวยผมหลุดลุ่ย ร่วงตกลงมาปิดหน้าผาก ทำให้เห็นใบหน้างามนั้นอยู่เพียงรำไร สายตาของหลัวเทียนเฉิงหยุดมองที่อาภรณ์ของนาง สตรีผู้นี้สวมใส่ชุดไว้ทุกข์ บุรุษใหญ่สองสามคนวิ่งไล่ตามมา บุรุษไว้เคราเต็มหน้า ซึ่งเป็นหนึ่งในนั้น เห็นนางก็รีบเข้ามากระชาก ปากกับด่าทอไม่หยุด
แม่นางน้อยผู้ดื้อรั้น เจ้าถึงกับก้าววิ่งหนี ยังไม่รีบกลับไปกับข้าอีก
สตรีอาภรณ์ขาวพยายามขัดขืนอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ ต่อให้ข้าตาย ข้าก็ไม่ไปกับพวกเจ้า บุรุษไว้หนวดเคราแสยะยิ้มคราหนึ่ง แล้วกระชากสตรีผู้นั้นอย่างมิปราณี
เจ้ามิใช่ขายตัวฝังศพบิดาแล้วหรอกหรือ เหตุใดต้องทำให้ยุ่งยาก มอบร่างกายชดใช้ก็สิ้นเรื่อง อย่างไรบิดาผีของเจ้าก็มอบเจ้าให้พวกเราตั้งนานแล้ว
ไม่ สตรีผู้นั้นร้องออกมาสุดเสียง นางกระโดดหนี พลางสอดส่องไปรอบทิศ จึงพบเข้ากับหลัวเทียนเฉิงที่นั่งอยู่บนหลังม้า นางผลักบุรุษมีเคราอย่างไม่ทราบว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากที่ใด แล้ววิ่งไปหาหลัวเทียนเฉิง คุณชาย ท่านโปรดช่วยข้าด้วย หลัวเทียนเฉิงกำบังเหียนแน่น ม้าจึงสงบลง สตรีผู้นั้นคงตกใจ ครั้นเห็นผู้ที่สามารถช่วยตนได้ นั่งอยู่บนหลังม้าไม่ไกลนัก ก็ถึงกับเข้าไปกอดขาม้าไว้ ม้าตกใจขึ้นมาอีกครา มันยกเท้าเตะไปยังทิศทางที่สตรีผู้นั้นนั่งอยู่ ผู้คนที่มุงล้อมต่างร้องด้วยความตกใจ ผู้ใดขาดกลัวหน่อย ก็ปิดตาตนไว้มิกล้าดู ภาพอันอเนจอนาถที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้แต่บุรุษใหญ่ที่ไล่ตามสตรีชุดขาวมา ยังลืมตัวไปชั่วขณะ ได้แต่ยืนมองอย่างอึ้งงัน หลัวเทียนเฉิงกระโดดตัวลงไป ในเวลาเพียงชั่วประกายไฟ ร่างนั้นม้วนตัวกลางอากาศเป็นเส้นวงอันสวยงาม อาภรณ์ปลิวสะบัด คนก็ลงมายืนอยู่บนพื้น แล้วโอบเอาสตรีชุดขาวกลิ้งไปสองสามตลบ จึงหยุดลงบริเวณด้านข้าง ม้าตัวนั้นพ่นลมฟึดฟัดออกมาทางจมูก แล้ววางขาหน้าลงบนพื้น สถานการณ์พลันเงียบไปชั่วขณะ ตามติดด้วยเสียงร้องด้วยความยินดีของฝูงชน ครั้นลืมตาขึ้นก็พบเข้ากับเหตุการณ์ วีรบุรุษช่วยหญิงงาม ทำให้ยิ่งรู้สึกอัศจรรย์ใจ บุรุษชุดม่วงผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนหัวเราะออกมา
ฮ่าฮ่าฮ่าหลัวซื่อจือ นับวันยิ่งเก่งกาจทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบของสตรีอีกด้วย
บุรุษชุดน้ำตาลเอ่ยกลั้วหัวเราะว่า
หลัวซื่อจือ ฝีมือนับวันยิ่งก้าวหน้า เกรงว่าคงพอๆกันกับข้าแล้ว แคกแคกแคก
บุรุษชุดม่วงใช้การไอกลบเกลื่อนความขบขัน แล้วมองไปยังกลางวงที่ฝูงชนล้อมอยู่นั้นอีกครา คุณชาย ขอบพระคุณท่านแล้ว สตรีชุดขาวใบหน้าแดงก่ำไปหมด ดวงตาที่เอ่อคลอด้วยน้ำตานั้น จ้องมองบุรุษซึ่งโอบนางไว้ในอ้อมกอดนิ่ง พลันรู้สึกว่าร่างหนักอึ้งคราหนึ่ง สองแขนที่โอบนางไว้นั้นได้คลายออกเรียบร้อยแล้ว
แม่นางควรระวังสักหน่อย มิใช่ทุกสิ่งจะสามารถโอบกอดได้ตามแต่ใจ
หากม้าตกใจจนทำร้ายคนผ่านทาง แล้วผู้ใดจะรับผิดชอบความผิดนี้ อารมณ์อันดีที่มีมาตั้งแต่เช้าตรู่ของหลัวเทียนเฉิงพลันถูกลดทอนไป ใบหน้าจึงดูเย็นชาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้างดงามของสตรีชุดขาว แดงระเรื่อดุจดอกท้อที่บานสะพรั่ง ทำให้คนที่พบเห็นลุ่มหลงมัวเมา น้ำเสียงก็อ่อนนุ่มยิ่ง คุณชาย เป็นข้าที่ขาดสติไปชั่วขณะ นางเอ่ยทั้งน้ำตา ทว่ามิใช่น้ำตาที่ไหลเป็นทางอย่างไร้รูปร่าง แต่เป็นหยดน้ำตาที่เปรียบดั่งเม็ดไข่มุกกำลังกลิ้งไหลอยู่บนดวงตาขาวหมดจด ซึ่งแดงระเรื่อของนางมันช่างบริสุทธิ์และงดงาม ประหนึ่งเม็ดฝนบนดอกบัวขาวยามวสันต์ก็มิปาน
พอแล้ว เลิกร่ำไห้กระซิกกระซิกเสียที รีบตามข้ากลับไปเดี๋ยวนี้
บุรุษไว้เคราเดินก้าวเท้ายาวเข้าไปหาสตรีผู้นั้น ดุจเพิ่งตื่นจากฝัน สตรีผู้นั้นสั่นระริกไปหมด ดวงตานางเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว จึงคว้าจับชายเสื้อของหลัวเทียนเฉิงไว้ตามสัญชาตญาณ
คุณชาย ขอร้องท่านเถิด โปรดช่วยข้า
หลัวเทียนเฉิงเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้าง สายตากวาดมองร่างบุรุษไว้เคราผู้นั้น เขาดูจากการแต่งตัวของหลัวเทียนเฉิงแล้ว คาดว่าต้องมาจากตระกูลสูงศักดิ์แน่ บุรุษไว้เคราจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบเสงี่ยมลงหลายส่วน
คุณชาย ข้าขอเตือนว่า ท่านอย่าได้ยุ่งไม่เข้าเรื่องจะดีกว่า บิดาของแม่นางน้อยแสนดื้อรั้นผู้นี้ ติดหนี้พวกเรา ยามนี้คนตายไปแล้ว พวกเราจึงต้องนำตัวนางกลับไปใช้หนี้แทน
ขณะที่กำลังพูดอยู่นั้น คนที่ยืนอยู่ด้านข้างผู้หนึ่งก็เข้ามาดึงแขนเสื้อเขาไว้ แล้วเอ่ยแผ่วเบาด้วยใบหน้าหวาดกลัว
พี่ใหญ่ รีบไปเถิด คนผู้นี้เป็นหัวหน้าของหน่วยกองกำลังทหารม้าทั้งห้า
แม้คนผู้นี้จะเจตนาพูดให้เบาเพียงใด แต่เขามีเสียงที่ทุ้มใหญ่โดยธรรมชาติ ทำให้ผู้คนทั้งหลายต่างได้ยินคำพูดของเขาหมดแล้ว บุรุษไว้เครามีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขามิกล้ามองหน้าหลัวเทียนเฉิงอีก ได้แต่ถลึงตาจ้องสตรีชุดขาวคราหนึ่ง
แม่นางน้อยผู้ดื้อรั้น วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้า วันหน้าข้าจะมาใหม่ ถึงตอนนั้นยังไม่ยอมจ่ายเงินมาอีก ก็จงตามข้าไปที่หอฉูเซียว อย่างว่าง่ายเถิด
อันธพาลย่อมกลัวขุนนาง คนทั้งสามจึงรีบร้อนจากไปโดยเร็ว สตรีผู้นั้นดูผ่อนคลายขึ้นคราหนึ่ง แล้วคุกเข่าลงเสียงดังพลัก
ขอบพระคุณคุณชายที่ช่วยชีวิต ขอบพระคุณคุณชายที่ช่วยชีวิต
เสียงพูดคุยซุบซิบของฝูงชนจึงดังขึ้น บ้างถกเถียงถึงฐานะของหลัวเทียนเฉิง บ้างเอ่ยชมการกระทำอันดีงามของเขา องค์ชายหกและสหายต่างเฝ้ามองความสนุกนี้ด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า หลัวเทียนเฉิงกลับมิชอบถูกผู้คนรุมล้อม ทว่าเมื่อเห็นฝูงชนยังมิสลายตัวไปเสียที คล้ายต้องการดูฉากจบอันสมบูรณ์แบบก็มิปาน เขาจึงลอบเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน แล้วเอ่ยว่า
เท่าใด
เอ๊ะ สตรีผู้นั้นอึ้งงันไป
เจ้าค้างเงินพวกเขาจำนวนเท่าใด
50 ตำลึง สตรีผู้นั้นก้มหน้าต่ำด้วยความอับอาย ตั๋วเงินใบหนึ่งหล่นร่วงลงบนฝ่ามือนาง
ตั๋วเงินนี้ถือเป็นค่าปลอบขวัญที่ม้าข้าทำให้แม่นางตกใจ
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยจบ ก็ยกมือขึ้นประกบกันเป็นการคารวะ แล้วจูงม้าหมุนกายจากไป สตรีผู้นั้นกลับวิ่งตามไป คุณชาย
หึม
สตรีผู้นั้นก้มหน้าต่ำด้วยใบหน้าแดงระเรื่อ ในเมื่อคุณชายซื้อข้าแล้ว เช่นนั้นข้าย่อมเป็นคนของคุณชาย จะให้เป็นบ่าวไพร่ก็ดี ขอแค่คุณชายยอมให้ข้าติดตามท่าน หลัวเทียนเฉิงขมวดคิ้วคราหนึ่ง
ข้าบอกแล้วว่า เงินนี่เป็นค่าปลอบขวัญที่ม้าข้าทำเจ้าตกใจ มิใช่ซื้อตัวเจ้า
คุณชาย ท่านให้เงินก็เท่ากับซื้อตัวข้า ต่อไปไม่ว่าเป็นหรือตาย ข้าก็จะเป็นคนของคุณชาย ท่านโปรดอย่าละทิ้งข้าเลย สตรีผู้มีรูปโฉมงดงาม เอ่ยขอร้องเสียงอ่อนโยน ด้วยความระทมทุกข์เช่นนี้ ทำให้ผู้คนที่มุงดูต่างเอ่ยคล้อยตามนาง
คุณชาย ในเมื่อท่านจ่ายเงินแล้ว ก็พาแม่นางผู้นี้ไปด้วยเถิด มิเช่นนั้นคงเสียเปรียบแน่ คุณชาย หากท่านไม่พาตัวแม่นางผู้นี้ไป ประเดี๋ยวคนพวกนั้นกลับมาอีก แม่นางผู้นี้ก็คงมิอาจหลีกหนีเคราะห์ร้ายได้เช่นเดิม แม่นาง ข้าจะพูดอีกครั้งเท่านั้น เงินเมื่อครู่ที่ให้มิใช่เพื่อซื้อตัวเจ้า ข้ายังมีธุระอื่นอีก ขอตัวก่อนแล้ว
คุณชาย สตรีผู้นั้นยังคิดจะดึงชายเสื้อหลัวเทียนเฉิงไว้อีก ทว่าเขากลับเบี่ยงตัวหลบอย่างพลิ้วไหว ด้วยใบหน้าเย็นชายิ่ง สตรีผู้นั้นกลับคุกเข่าลงเสียงดังพลัก คุณชาย ข้ามิอาจรับเงินของท่านไปเปล่าๆได้ หากท่านเมตตาก็พาข้าไปด้วยเถิด งานใดๆ ข้าล้วนทำได้ทั้งสิ้น หลัวเทียนเฉิงขมวดคิ้ว
มิอาจรับเงินข้าไปเปล่าๆ เพราะเป็นเช่นนั้นข้าจึงต้องซื้อตัวเจ้าหรือ
สตรีผู้นั้นพยักหน้าด้วยท่าทีแน่วแน่ หลัวเทียนเฉิงย่อกายลง ยื่นมือออกไปตรงหน้านาง สตรีผู้นั้นมีสีหน้ายินดียิ่ง นางยื่นมือออกไปให้เขา แต่พบว่านิ้วมือเรียวยาวดุจลำไผ่นั้นกลับดึงเอาเพียงตั๋วเงิน เขาลุกยืนแล้วกระโดดขึ้นหลังม้า ทะยานออกไปอย่างไม่แม้แต่จะหันหลังกลับ
หลัวซื่อจือ
องค์ชายหกและสหายติดตามหลัวเทียนเฉิงไป เขากระชากบังเหียนแล้วหันตัวกลับมาจึงเอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกใจ
องค์ชายหก เสี่ยวซื่อจือ
ในตาเรียวยาวขององค์ชายหกฉายรอยยิ้มออกมา
หลัวซื่อจือช่างไม่เข้าใจความรักเลยจริงๆ
หลัวเทียนเฉิงยิ้มออกมาแต่มิได้โต้แย้งอันใด คุณชายผู้สืบทอดเซียวกลับรู้สึกไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง
หลัวซื่อจือมิคิดหรือว่าท่านเก็บตั๋วเงินคืนมาเช่นนี้ สตรีผู้นั้นจะมีจุดจบอย่างไร คงเปลี่ยนเป็นผู้อื่นซื้อนางไปแทนกระมัง
หลัวเทียนเฉิงครุ่นคิดอย่างละเอียดแล้วพยักหน้ายืนยัน
สตรีผู้นั้นรูปโฉมงดงามไม่น้อย คิดว่าเงินเพียง50ตำลึง คงมีคนไม่น้อยยอมจ่าย หลัวซื่อจือไม่ห่วงว่าสตรีผู้นั้นจะตกเข้าสู่ปากพยัคฆ์อีกครางั้นหรือ
หลัวเทียนเฉิงขมวดคิ้วขึ้นแล้วเอ่ยอย่างขบขันว่า
เซียวซื่อจือก็เห็นแล้ว สตรีผู้นั้นชอบขายตัวเป็นทาส แต่บ่าวไพร่บ้านข้ามีมากมายแล้วมิอยากได้เพิ่มอีก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดจึงจะมิมอบโอกาสให้ผู้อื่นเล่า อีกอย่างอันใด อีกอย่างวันนี้ข้าก็นำเงินมาไม่มากเท่าใด
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยอย่างเป็นธรรมชาติ
<laughs>
องค์ชายหกหัวเราะเสียงแผ่วเบาแล้วเอ่ยว่า
หลัวซื่อจือจะไปที่ใดหรือ กระหม่อมจะไปดื่มสุรากับคุณชายรองหันพะยะค่ะ หากหลัวซื่อจือมิเอ่ยข้าคงลืมไปแล้วว่าที่วังจังกงจูมีต้นดอกเหมยแก่ขึ้นชื่ออยู่หลายต้นที่จะบานเร็วเป็นพิเศษ ยามนี้มิใช่บานแล้วหรอกหรือ ชมเหมยดื่มสุราเป็นเรื่องสุขสำราญนัก หากมิถือสาพวกเราขอไปร่วมวงด้วยได้หรือไม่
ดวงตาองค์ชายหกเป็นประกายขึ้นมา
หากองค์ชายหกเสด็จไปได้ ย่อมเป็นเรื่องดียิ่งพะยะค่ะ
คนทั้งสามจึงควบม้าไปยังวังจั่งกงจู เจินเมี่ยวที่อยู่ในวังจั่งกงจูกลับมองฉงสี่เซียนจู่ด้วยน้ำตาคลอเบ้าอย่างไม่รู้จะทำฉันใด อากาศหนาวเพียงนี้ นางกลับถูกลากออกมาจากใต้ผ้าห่ม เพื่อมาเดินหมากรุกตั้งแต่ฟ้ายังมิทันสาง ความจริงมันเพื่อสิ่งใดกันหรือ นางจะต้องตื่นนอนผิดหลักการใดเป็นแน่ ฉงสี่เซียนจู่มิใช่สตรีสูงศักดิ์ที่นิ่งสุขุมเย็นชา ทุกคนล้วนมัวเมา มีเพียงตนที่ตื่นรู้หรอกหรือ แล้วสตรีคิ้วกิ่งหลิวที่อยู่ตรงหน้านางคือผู้ใดกัน เจินเมี่ยว ข้ายอมให้เจ้าถึง10 เบี้ย เจ้ายังเดินหมากได้เพียงเท่านี้ เหลือเกินจริงเชียว ไม้ผุมิอาจนำมาแกะสลักได้จริงๆ เจินเมี่ยวเผยรอยยิ้มเจิดจ้า คว้าจับแขนเสื้อฉงสี่เซียนจู่ แล้วเอ่ยอย่างไม่รู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้น เซียนจู่ โปรดปล่อยไม้ผุๆนี้ไปเถิด ที่แท้แล้วเซียนจู่เข้าใจคำว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกันหรือไม่เล่า จะให้ระกาบินขึ้นฟ้า สุกรปีนต้นไม้ นี่มิใช่กลั่นแกล้งคนให้ตายหรือ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ